สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนงลักษณ์ทำครัวจะพาทุกคนมาทำหมกหน่อไม้แซ่บๆค่ะ เตรียมวัตถุดิบดังนี้
ใบตอง
ไม้กลัด หมูชิ้น พริกแกงเผ็ด
กะทิ
ข้าวเบือ หน่อไม้เคี่ยน น้ำใบย่านาง พริกลูกโดด ใบยอ ใบแมงลัก มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มปั่นใบย่านาง กรองน้ำใบย่านางเอาเฉพาะน้ำ นำข้าวเหนียวที่แช่น้ำมาปั่นเพื่อทำข้าวเบือแต่ในคลิปใช้ข้าวเจ้าแทนเพราะไม่มีข้าวเหนียวค่ะ กรองเอาเฉพาะน้ำ หั่นหมูเป็นชิ้นพอดีคำ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย เริ่มปรุงอาหารกันค่ะ ตั้งไฟเคี่ยวกะทิ เทพริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับกะทิให้หอม ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ใส่หมูชิ้นลงไปผัดให้สุก หมูสุกแล้วใส่หน่อไม้เคี่ยนลงไป ขออภัยเสียงรถดังมาก เทน้ำใบย่านางลงไป กดถ่ายตอนเทข้าวเบือไม่ติดอย่าลืมใส่ข้าวเบือด้วยนะคะ ใส่ข้าวเบือแล้วดูเป็นหมกหน่อไม้ขึ้นมาทันที นอกจากความหนืดแล้วยังเพิ่มรสชาติความหอมอร่อยกลมกล่อมเข้มข้น ปรุงเสร็จแล้วเตรียมห่อใบตองกันค่ะ วางใบยอลงไปชั้นแรกก่อนนะ ใส่ใบแมงลักลงไปแล้วห่อให้สวยงาม ใบตองห่อไม่พอใส่ถ้วยไปเลยแล้วกัน ใส่ซึ้งนึ่งประมาณ10 นาที กลิ่นหอมมากๆ ห่อหมกหน่อไม้เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ กลิ่นหอมมากๆ หอมหน่อไม้หอมพริกแกงหอมใบยอหอมใบตอง เป็นกลิ่นหอมที่หิวข้าวแล้วค่ะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ สามีตักข้าวรอแล้วห่อหมกหน่อไม้หอมเกินห้ามใจ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันเมนูต่อไปที่ช่องนงลักษณ์ทำครัว สวัสดีค่ะ